ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมยินดีต้อนรับสู่การ Unbox นะผม Booster Pack ฮะ op07 ฮะ 500 Year in the Future นะผมสำหรับครั้งนี้เรามา Unbox กัน1 carton กันเลยทีเดียวนะครับผมก็มาดูกันว่าของหรูออกอะไรบ้างฮะสำหรับบล็อกแรกครับมาแล้วนะผมเป็นโปรตกัส DS Sec นะครับผมและในกล่องเดียวกันนะผมเป็น SP ฮะเป็นตัวของ เป็นฟูจิโทระนะครับผมคอร์ส8นะครับผมเป็นรีมานะครับผม1 carton มี rate นี้1ใบนั่นเอง นะครับผมก็ ระหว่างนี้ก็ มาดูกันฮะแล้วมาโอ้โหแบบไม่หยุดหย่อนฮะมันเป็นซันจิฮะร่าง Stealth Black นะครับผม สำหรับบล็อกที่2ออกมาแล้วนะฮะสำหรับ rate พิเศษฮะ ระหว่างนี้พูดถึง skill กันสักเล็กน้อยนะครับผมสำหรับโปรตกัส DS นะครับผมที่ออกมาเป็นเซกนะฮะมีเอฟเฟกต์on play นะครับผมสามารถเอา top deck ฮะมาเติม life ได้ฮะแล้วถ้า life เรา2หรือต่ำกว่านะครับผมตัวของ S เนี่ยจะได้ gain rush นะครับผม จนจบ turn นี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นของดีที่ ซับเอเนลได้โอเคพอสมควรฮะแล้วมาอีกหนึ่งตัวครับเป็น lead PA ครับผม โบอาแฮนค็อกฮะ turn ฝ่ายเรา turn ละครั้งฮะ สามารถที่จะเมื่อมีการ เอา character ของอีกฝ่ายออกด้วยเอฟเฟกต์นะครับผมถ้ามือเรา5ใบหรือต่ำกว่าฮะจะสามารถจั่วการ์ดได้1ใบนั่นเอง นะครับผม เป็น lead PA ฮะตัวนี้ก็สวยสดงดงามมาเลยทีเดียวฮะ ของข้างๆดีฮะ มาดูกันที่เอฟเฟกต์ของตัวซันจิกันนะครับผม ก็สำหรับร่างนี้นี่มีเคาน์เตอร์ 2,000 ด้วยนะครับผมบอกว่าถ้าหากว่าดวงของเราน้อยกว่าอีกฝั่ง2ใบหรือมากกว่านะครับผมจะลด cost ใบนี้3นะครับผมแถมเป็น blocker ด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวฮะสำหรับซันจิร่าง Stealth Black นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ติดเจอมาซิกซิกฮะติดเป็นกลุ่มหมวกฟางนั่นเองนะครับผมเท่ากับว่า ทำให้ไม่ค่อย combo กับ deck เรจูสักเท่าไหร่แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้นะผมและแต่อีกหนึ่งใบนะฮะเป็นโปรตกัส DS Sec ฮะเหมือนใบแรกเลยนะครับผม เรียกได้ว่า มากันรัวๆฮะสำหรับเซกฮะออกมา2ใบแล้วนะผมสำหรับตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมดแล้ว4บล็อกด้วยกันนะครับผม ขออภัยฮะยัง อยู่ที่3บล็อกฮะแล้วตอนนี้ขึ้นบล็อกที่4ครับผม มาเป็น PA เป็นลิลิตฮะ เรียกได้ว่าเป็นใบ search อย่างแจ่มฮะสำหรับสีเหลือง นะครับผมเอฟเฟกครับผมเป็นเอฟเฟกต์ on play ฮะสามารถดู top 5 ใบนะผมแล้วก็เลือกเอาเอเค1ใบฮะขึ้นมือได้นะครับผมที่ไม่ใช่ลิลิตนั่นเองนะครับผมและที่เหลือเรียงไว้ใต้กองฮะแถมถ้าอีกฝั่งถ้าข้อ lead ของเราขออภัยครับผม lead ของเราเป็นเวก้าพังฮะสามารถ play discard ได้เลยฮะแล้วใบต่อมาฮะเป็นซาโบเซกครับผม เรียกได้ว่าก็เป็นเซกอีกหนึ่งใบนะครับผมในชุดนี้เพราะชุดนี้มีเซก2ใบนั่นเอง นะครับผมซาโบเซกเขาบอกว่า effect on play ฮะสามารถที่จะทิ้งมือ1ใบนะผมทำการ KO character 1ใบของอีกฝ่ายนะที่มีค่า cost 5และ character อีก1ใบนะครับผมที่มีค่า cost 3ฮะเรียกว่า KO 2ใบได้เลยฮะ ถือว่าเป็นใบแจ่มๆแล้วมาครับผมเป็นของซับเจ็ดเทพโจรสลัดครับผมเป็นตัวของ ขออภัยลืมชื่อเล็กน้อยฮะเซนโกคุนะครับผมเมื่อลงฮะเปิด top 5ใบฮะหยิบเอาเจ็ดเทพโจรสลัด1ใบขึ้นมือที่เหลือเรียงไว้ใต้กล่องนั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นของซับเจ็ดเทพโจรสลัดที่ไม่ได้ติดท้ายเจ็ดเทพนะผมแต่ติดท้ายนาวีแทนฮะ เรียกได้ว่า โชว์คอนเซปต์ของการที่เจ็ดเทพโจรสลัดขึ้นตรงกับกองทัพเรือฮะ ในช่วงของ part ครึ่งแรกของตัว one piece ฮะ แล้วมาแล้วครับผมของซับเจ็ดเทพโจรสลัดอีกหนึ่งใบฮะ ลูกพี่จินเบนั่นเองนะครับผม ค่า cost 4ฮะ power 5,000ฮะเคาน์เตอร์ 1,000ฮะ ติดท้ายเจ็ดเทพโจรสลัดฟิชแมนและซันไพเรตนะผมเอฟเฟกต์เมื่อลงฮะสามารถที่จะลากเจ็ดเทพโจรสลัดนะฮะที่มีค่า cost 4หรือต่ำกว่าที่ไม่ใช่จินเบฮะจากบนมือลงมาได้ครับผม เรียกได้ว่า สำหรับโดฟามิงโก้นี่ทำให้ปูบอร์ดได้ดีพอสมควรเลยฮะ สำหรับจินเบฮะ และตอนนี้เราก็ได้เปิดมาร่วงเลยมาประมาณ7บล็อกกันแล้วนะผม ประมาณครึ่งทางแล้วจังหวะนี้ได้ lead ขออภัยไม่ใช่ lead ฮะ character ฟ็อกซี่นะผม ค่า cost 7ฮะ สามารถที่จะลด power ของอีกฝั่งได้ถ้า lead เราเป็นฟ็อกซี่ไพเรตฮะ 1,000 ใน turn อีกฝ่ายฮะ แล้วก็สามารถเกณฑ์ด้งเลสใน turn ตัวเองได้นะฮะถ้าหากว่า เป็น Active Main turn ละครั้งนั่นเองฮะขออภัยฮะ อันนี้ผมลืมเอามาโชว์หน้ากล้องฮะแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมาโชว์พร้อมกับใบ PA ใบต่อไป นั่นเองนะครับผม หวะนี้แล้วมาแล้วครับผมจิวดี้บอนนี่ฮะ character ค่า cost 5ตี 6,000 นะผม
โอเค เข้าใหม่
เฮ้อ
เชี่ย เชี่ย
เฮ้ย มันมีอยู่จริง
พี่อ๊อฟถือหน่อยถือหน่อย
แล้วออกมานะครับ God Pack ครับผม โอ้โห one piece มีอยู่จริงฮะที่เชียงใหม่นี่ฮะ แล้วหลังจาก God Pack ครับผมมาเป็นแฟรงกี้ครับผม ก็สำหรับแฟรงกี้ฮะแน่นอนครับผมถ้ามาในชุดนี้ก็ต้องเล่นกับตัวเอเคสนะครับผมเอฟเฟกต์ฮะ เคาน์เตอร์ 2,000 นะครับผมมี trigger จั่วการ์ด1ใบฮะถ้าเรา life 1หรือต่ำกว่าสามารถเล่นการ์ดใบนี้ได้นั่นเองนะครับผม ของที่ค่อนข้างดีเลยฮะ มีทั้ง trigger และเคาน์เตอร์ครับผม ค่อนข้างจะเหมาะกับ leader เวก้าพังพอสมควรฮะ โอ้โห จังหวะนี้ฮะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเหลืออีก ประมาณ2บล็อกแล้วบล็อกนี้ฮะ มาเป็นโอทามะครับผม อย่างน่ารักฮะเคาน์เตอร์ 2,000 ของ ตัววาโนะฮะสีเขียวครับผม เรียกได้ว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างแจ่มฮะสามารถที่จะ เมื่อลงครับผมเปิด top 5 ใบฮะหยิบเอาการ์ด Land of Wano สีเขียว1ใบฮะขึ้นมือที่ไม่ใช่โอทามะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นฮะที่เหลือเรียงไว้ใต้กองฮะ สามารถ combo กับโมโนสเกะสีเหลืองได้นะครับผมด้วยการเตะเอาโอทามะไปที่ life ได้นะฮะ เพื่อเติม life นะผมสำหรับโมโนสเกะฮะสำหรับใครที่เล่นยามาโตะนี่ก็เป็นหนึ่ง combo ที่น่าสนใจ นะครับผมแต่เพียงแค่ว่าโอทามะนี่หยิบสีเหลืองไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ก็อย่างน้อยก็เอาไปเล่นได้ค่อนข้างหลายสายนะฮะ และตอนนี้เหลืออีกแค่บล็อกเดียวนะผมที่ยังไม่ออกในระดับพิเศษมานะครับผม แต่ว่าแค่มีตัวของ God Pack ออกมาก็คือฮาพอสมควรฮะ จังหวะนี้อารมณ์ดีเลยฮะและมาแล้วใบสุดท้ายเป็น Ace นั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือภาพรวมของระดับพิเศษที่เราเปิดกันในคาตันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ออฟและร้านหมูกระทะในดวงใจด้วยนะครับที่ให้สถานที่เราไม่ได้ถ่ายกันสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีครับผม